นี่มาทำร้านใหม่ อันนี้เป็นร้านใหม่นะ เลี้ยงหมาไว้เยอะ
พี่ชายนั้นมีความสุขกับการได้มาออกทีวีแล้วก็ร้องเพลง คือถ้าชอบร้องเพลงแหละ พี่ชายร้องอีกสักพักจะเป็นเพลงปลุกใจแล้วครับ เสียงเพลงเป็นปลุกใจไปแล้วเสียงนะ ผมขอพูด
นี่ก็คือร้านเราที่เพิ่งสร้างใหม่ๆ แล้วก็มีร้านที่เพื่อนสร้างไว้แล้ว มากมาย นั่นเป็นลาวา
เสียงธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติที่ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเลย
วันนี้มาคุยกับนันนะ กำนันโรสหรือเปล่า จำชื่อไม่ได้ กำนันโรสหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยว นี่น่ารัก น้องหมาหนึ่งตัว สองตัว สาม สี่ ก็เลี้ยงไว้สี่ตัวแค่นี้แหละ อย่างแรกมาดูข้างหน้าก่อน อย่างแรกต้องมาดูก่อน 6 โมง อย่างแรกมา เป็นข้างหน้าแบบนี้ ตรงนี้เดี๋ยวอธิบายอีกที
ละครเวทีมันก็เลย
แล้วก็มีเคาน์เตอร์ มีตู้ใส่เงิน ก็มีป้ายเขียนว่า ขโมยของไม่ได้ไม่งั้นตาย ตาย ตุย ก็อันนี้ก็เป็นนั่งรอลูกค้าอะไรแบบนี้ ก็เป็นเตียง กระโดดเยอะเกิน ก็เป็นทั้งหมดที่เราเลี้ยงไว้นะ แล้วก็ให้เช่าขี่ตัวละ 10 20 บาท แล้วมีข้าวอาหารมากมายนะ ก็ประมาณนี้ ห้องครัว ก็มีนั่งในร้าน อันนี้ไม่คิดค่าจ่าย อันนี้แบบนั่งตรงนี้ก็สั่งอาหารได้ตรงนี้ เนี่ยก็ตรงนี้มา ตรงนี้เป็นที่ อันนี้ตรงนี้ก่อน อันนี้เป็นที่นั่งธรรมดาเหมือนกันนั่นแหละ แต่มันนั่งรับชมวิวไง อันนี้ก็คิด 10 บาทนะ นั่งตรงนี้คิด 10 บาท ถ้านั่งตรงนี้แช่เท้าหรือดูปลาในเนี้ย คือ นี่คือลดราคาแล้วนะ ดูใกล้ๆ ที่ VIP ที่ VIP ลดราคา 150 นี่คือถูกสุดแล้วนะ แล้วก็มีปลา ซึ่งมันจะมาอะไรตรงนี้ ตรงนู้นไม่มีไป อันนี้มันอาจจะพี่เล่นพี่เล่นตลกตลกหน่อย ห้ามฆ่าปลาเรานะ นี่เราไม่ลดราคาแล้วนี่หว่า150เหมือนเดิมนี่เลยอ่ะ ไม่ลดราคาละ ไม่ลดราคา เขียน VIP เป็นภาษาอังกฤษดีกว่า
จริงเหรอ
VIP
งานหน้าเริ่มหายแล้วหนูหนูไม่ทาน้ำมันมะพร้าว
VIP I P T V ไม่เป็นเงี้ย V I
ทาน้ำมันก็เริ่มหาย
P 150
นี่กูเกิลม่วงๆมันจะแก้
บาท 150 บาท ช่างมันเถอะ150 บาท เฮ้ย ทำไมเป็นเงี้ย
แต่บิดจะจับ ซ้ายด้วย เริ่มถึงเออเริ่มถึงแล้ว ใช่
ทุกคนเรานึกออกเลย เจอแล้ว ที่ VIP 150 บาท อันนี้ไม่ได้ลดราคา อันนี้เปลี่ยนราคาใหม่ ปกติมัน500กว่าบาทเลยนะ
ดูน้ำมะพร้าวไปหน่อย
ก็อยากเล่นด้วยมา ได้เลยนะจ๊ะ ก็ แค่นี้ก่อน เดี๋ยวพาไปดูหลังร้านเลยอะไรพวกนี้กัน นี่มา พามาดู นี่ปีนขึ้นไปได้นะ ขโมยขโจรไม่ต้องกลัวกันละ ชึบมีทางลัด ไปไม่ได้ไปกับมาอยู่ นี่ไงทางลัดออกทางนี้ได้ โอ้ไม่ใช้ถูก เดี๋ยว ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยว เป็นอะไรไม่รู้ คือได้ ช่างมันเถอะทุกคน คือเราจะมาพาไปดู ส่วนอันนี้นะ อันนี้เป็นสิ่งที่เพื่อนเราสร้าง เป็นน้ำพุปั๊บโคเตะ นี่ เอาดังงอเพื่อนหลุด เดี๋ยวเข้าไปก่อน มันหลุดออกมา อ๋อ มันเข้ายากจังอะ เข้ายังไงนะเพื่อน เพื่อนพาเข้ายังไง เพื่อนพาเข้ามันยังไง เพื่อนมันพาเข้ายังไง อ๋อ รู้แล้ว <laughs> เพื่อนมันพาเข้าอย่างนี้นี่ เข้าไม่ได้ เราพาไปทางนี้ก่อน นี่ไง ได้แล้ว นี่ก็เป็นร้านเพื่อนเราเดี๋ยวแนะนำนะ เป็นดังโง่ของเพื่อนเราสองตัว อีกตัวหนึ่งช่างมัน เฮ้ย NCP มาทำไมตรงนี้ อ๋อ ดาบสั้นไม่เอา มาทุกคน เดี๋ยวไปแนะนำตั้งแต่ตอนแรกเลยนะไป ก็จะเป็นหน้าร้านอะไรแบบนี้ นี่ก็เป็นที่นั่งแล้วก็มีจ่ายเงิน ที่มี5 บาทติดแวะ เราทำเอง ก็มีอาหารมากมายนะ มาโค้ดของเพื่อน <laughs> ก็อันนี้ก็ประมาณเงินน่ะ อันนี้เงินนะมีจริงๆ ใครเล่นห้ามขโมย ขโมยติ ก็ต่อไปก็เป็นที่นั่งอะไรแบบนี้ อันนี้เป็นที่นั่งดูปลา เพื่อนก๊อปปี้เรามานิดนึง ก็ไม่เป็นไรก๊อปปี้มานิดนึงก็ยังดี เผื่อมีลูกค้าบ้างอะไรแบบนี้ ก็จะพาไปดูอีกร้านหนึ่ง บินไปแล้วกันหนึ่งหนึ่ง นี่เป็นระเบิดที่เราทำเองนะ นั่นคือสิ่งที่เราทำ อันนี้ตอนแรกมันเป็นด่านแข่งดังโงกนะ แต่ไม่ได้ทำแล้ว นี่แล้วก็มีน้ำพุลาวา น้ำพุลาวา ประเด็นคือสงสัยมากเลยเนี่ย คือมันตกน้ำแล้วมันก็ไม่เป็นไรเนาะ นี่ติดไฟแล้ว เดี๋ยว เมื่อไหร่ไฟมันจะหายเดี๋ยวก็หายเอง อันนี้มันมีรถไฟมาร้านด้วยนะ <laughs> มีรถไฟมาร้านด้วยเจ๋ง ก็วางเถาวัลย์ไว้ให้
มีเบา
แบบ เก่า มากเลยแบบเนี้ย ก็ไม่แกะ ออกไปก่อน
ก็ป้ายไงมีไปห้าเจอ
ให้แกะออกไปก่อน ทุกคนให้แกะออกไปก่อน ร้านก็มีโต๊ะ กินแบบ อันนี้ก็จะเป็นพวกเงินนะ เอ๊ะ เอ๊ะ นะ อันนี้ก็เป็นกล่องเปล่า อันนี้ก็จะเป็นกล่องเปล่า ก็จะเป็นกล่องเปล่าไว้เพื่ออะไรไม่รู้ จะเป็นกล่องเปล่า ก็จะเป็นกล่องเปล่า นี่ก็จะเป็นน้ำพวกอาหารที่ เขาเตรียมเอาไว้แล้วนะ ก็เตาเผาก็มี มีแท่งเหล็กอยู่ ไม่รู้ ก็ของดีก็มี <gasps> มีโฟมเหรอ อ๋อ หนึ่งนะว่าทำไมมันแบบ ก็ประมาณนี้แหละทุกคน ออกไปได้ยังวะเนี่ย ทุกคนเหมือน ก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็จะพาไปดูอีกอย่างมา มันเป็นสิ่งที่ ปรากฏการณ์ที่ดี เดี๋ยวเราจะ
เออค่ะสวัสดี
กดรัวๆ ว้าว กำนันสนุกมากเลยค่ะ กำนันรถสนุกที่สุดค่ะ มันขึ้นไปไม่ได้ค่ะ มันเป็นสิ่งที่สร้างแบบ นั่นแหละ แล้วก็มีรถไฟ เป็น ที่นั่ง นี่ก็เป็นที่เราสร้างเอาไว้ แล้วก็สามารถลงน้ำได้เลยนั่นน่ะ มันเป็นสิ่งที่เราสร้างลงน้ำได้ แบบนี้ ก็คลิปนี้ก็ ประมาณนี้แหละ นี่เราจะพาไปดูเงินมัน ถ้าใครสร้างแล้วมันจะมีบ้านแบบนี้ นี่คือพัดลม นี่แบบจะร้อนแล้วก็มีพัดลมนะ ก็มีเงินมากมายคอแตก แบบนี้ คลิปนี้ก็บายบาย บายบาย ไม่ได้เปิดเพลงนะ เปิดเพลงนิดนึง
Chillin', chillin', ice cream, chillin', ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin', ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin', ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin' like a villain, yeah, rah, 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 미친 듯한 속도 in my life, rah, 너무 빨라 너는 비교 원한다면 그냥 지름 millies, millies, 매일 버름 한여름 손목에 얼음 Keep it moving like my Lisa, think you fly, but where you Lisa, Mona Lisa, kinda Lisa needs some ice cream and a treat.
ไม่ได้เปิดเพลง
Keep it moving like my Lisa, think you fly, but where you Lisa, Mona Lisa, kinda Lisa needs some ice cream and a treat. Ice cream, ice cream, ice cream, chillin'. Ice cream, ice cream, ice cream.
เออ มันไม่ได้ตอบว่าอะไร
Come a little closer 'cause you look thirsty. I'ma make it better, slip it like a Slurpee.
อืม
Like a willy. Even in the sun, you know I keep it
อืม ก็มันตอบว่า
icy.
ไง
You could take a lick, but it's too cold to bite me.
อืม
Bird, bird, frozen, you the one being chosen. Play the part like Moses, keep it fresh like roses. Look so good, yeah, look so sweet. Looking good enough to be close with the kiss, so he call me ice cream. Catch me in the fridge, right where the ice be. Look so good, yeah, look so Baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream. You could double dip, 'cause I know you like me. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. I know that my heart can be so cold.